สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กรบกวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดในโลกเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อจ้า ผีอาไซอีริกเซนโน้มน้าวใจฮอยลุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาอาจใช้ประโยชน์จากคริสเตียนอีริกเซนในการโน้มน้าวใจลาสมูทฮอยลุนกองหน้ารุ่นน้องร่วมชาติให้ย้ายมาเล่นด้วยกันในทีมผีแดงยูไนเต็ดกำลังมองหากองหน้าคนใหม่ที่สามารถเล่นได้อย่างคงเส้นคงวาตลอดทั้งฤดูกาลหลังการจากไปของคริสเตียโนโรนัลโดขณะที่อองโตนีมาร์ซิยาลก็มีปัญหาเรื่องความฟิตมาโดยตลอดเฮ็ดให้ตำแหน่งเบอร์เก้าอยู่ในระดับความสำคัญสูงสุดของเอริกเทนฮากทีมชาติเดนมาร์กมีกำหนดลงเล่นศึกยูโรรอบคัดเลือกสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับคริสเตียนอีริกเซนที่จะโน้มน้าวใจดาวรุ่งร่วมชาติให้ย้ายมาเล่นในสโมสรเดียวกันตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีเวนิงนิวฮอยลุนวัย ยี่สิบ ปีทำแฮตทริกในการลงเล่นโตจริงให้ทีมชาติเดนมาร์กนัดแรกในเดือนมีนาคมซึ่งเขาก็มีชื่ออยู่ในลิสต์ของเทนฮากเขายังสร้างความประทับใจในฤดูกาลที่ประเดิมให้อตาลันตาในซีเรียอาตั้งแต่ที่ย้ายมาเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วโดยลงสนามไปแล้ว สามสิบสอง นัดเฮ็ดได้เก้าประตูในลีกสูงสุดของอิตาลีขณะเดียวกันมีรายงานว่าฮอยลุนเป็นแฟนบอลของยูไนเต็ดและอาจมาแทนที่ของโรนัลโดไอดอลของเขาในวัยเด็กหากความเย้ายวนของเทนฮากได้ผลอีริกเซนเคยร่วมงานกับฮอยลุนสองเทื่อในทีมชาติเดนมาร์กแต่ดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีก็มีประสบการณ์เชิงลึกและให้ความรู้วงในเกี่ยวกับโปรเจกต์ของเทนฮากในทีมแมนยูไนเต็ดของเฮาสำหรับการให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่เพื่อนร่วมชาติของเขาอ่ะนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตของฮอยลุนเฮานะครับเนาะสิเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับผม สื่อเลี่ยนอ้างคิมมินแจตกลงแล้วเซ็นซบผี สื่ออิตาลีรายงานว่าคิมมินแจกองหลังนาโปลีบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดและจะย้ายร่วมทีมผีแดงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ยูไนเต็ดของเฮาตกเป็นข่าวอย่างหนักกับกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากอีริกเทนฮากต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้เกมรับของเขาอย่างไรก็ตามผีแดงต้องเผชิญกับการแข่งขันจากเปเอสเช่ และนิวคาสเซิลที่พยายามแย่งชิงข้อตกลงของพวกเขา นาโปลีต้นสังกัดของคิมก็ยังพยายามขัดขวางในการย้ายทีม หลังมีรายงานว่าได้เสนอสัญญาใหม่ให้กับเขาเพื่อยกเลิกค่าฉีกสัญญาด้วย ตามรายงานในอิตาลี ยูไนเต็ดเอาชนะการแข่งขันเพื่อคว้าลายเส้นของดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้ อิสมัสติโม รายงานว่าคิมได้ตกลงเซ็นสัญญากับยูไนเต็ดและจะย้ายเข้าร่วมสโมสรในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม รายงานเพิ่มเติมว่าเขายอมรับข้อเสนอจำนวน เก้า ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลซึ่งเท่ากับราว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ คิมมีฤดูกาลประเดิมที่ยอดเยี่ยมในซีเรียอาหลังย้ายมาจากเฟเนบาเช่มายังนาโปลีในปี สองพันยี่สิบสอง เขาลงเล่นไปแล้ว สี่สิบห้า นัด ในขณะที่ทีมของลูซานโน สไปลติคว้าแชมป์ซีเรียอาเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสาม ปี หากเป็นไปตามรายงานดังกล่าว คิมในฐานะแข้งใหม่คนแรกของยูไนเต็ดน่าจะมีผู้เล่นคนอื่นที่ตามเขามายังทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกหลายรายเลย ตอนนี้สโมสรอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเพื่อคว้าโตเมสันเมากองกลางเชลซี โดยตอนนี้ทีมของเทนฮากเป็นผู้นำในการล่าโตดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีด้วยนะครับผมข่าวนี้ใกล้เขาเป็นจริงแล้วครับผมบ่าวแท้ก็ต้องเบิ่งอีกสักหน่อยก่อนว่าชัวร์หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับข่าวคิม แต่ว่าข่าววงในลึกๆของบ่าวแท้ว่าคิมถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับพี่น้องสิได้ย้ายมาทีมเฮาจังไดเฮาก็ดีใจไปท่าจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเหลือไว้ผิดหวังแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะเพราะว่าสิมีหลายทีมครับในการสิแย่งลายเส้นของคิมนะครับผม รู้ฝีเท้ากันดีฟ็อกซ์เบิร์กแนะนำไลซิกคว้าปีกดาวรุ่งแมนยู เอมิล ฟอสเบิร์กเพย์เมเกอร์ทีมชาติสวีเดนเปิดเผยว่าเขาเตรียมแนะนำให้แอเบไลซิกคว้าโตแอนโทนีเอรังกาปีกดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยโตเอลังกาในซัมเมอร์นี้หลังจากดาวเตะผิดหวังที่บ่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรในฤดูกาลนี้ ปีกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้ลงโตจริงเพียง เจ็ด เกมเท่านั้นร่วมทุกรายการในฤดูกาลนี้และเชื่อว่าแมนยูของเฮาประเมินค่าโตของเอลังกาไว้เพียง สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น
ผมสินั่งคุยกับท่านประธาน
กับโอลิเวอร์เร็วๆนี้และดูว่าเฮาควรจะเฮ็ดแบบใดเฮาจะได้เห็นกันว่าแอนโทนีจะเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมของเฮาเขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่ต้องการพัฒนาให้ดีขึ้นเฮาจะได้เห็นมันอาจสิเกิดขึ้นผมได้คุยกับแอนโทนีแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับเฮาเช่นกันผมรู้จักแอนโทนีค่อนข้างดีแต่เขาเป็นนักเตะอายุน้อยและมีพรสวรรค์ที่เหมาะกับเฮาเฮาทำได้ดีในแง่การพัฒนาผู้เล่นอายุน้อยและมีพรสวรรค์นะครับผม กานาโชเผยเช่นหากบ่ปล่อยลุยเวิลด์คัพอเลฮาโด กานาโชตัวรุกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าเอริกเทนฮากปฏิเสธที่จะปล่อยโตให้ไปเล่นทีมชาติอาร์เจนตินาลุยฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ ที่เพิ่งจบลงไป ฟ้าขาวในฐานะเจ้าภาพเฮ็ดผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่มโดยการเอาชนะสามเกมรวดเฮ็ดได้ถึงสิบประตูและเสียแค่ลูกเดียวแต่กลับจอดป้ายแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายโดยการพ่ายต่อไนจีเรียศูนย์ประตูต่อสองสตาร์วัยสิบแปดปีกระตือรือร้นที่จะติดธงลุยทัวร์นาเมนต์นี้แต่เนื่องจากสโมสรจะปล่อยโตก่อนที่ฤดูกาลจะจบลงก็ซึ่งเฮ็ดบ่ได้ นายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ตอบปฏิเสธที่จะปล่อยนักเตะผมผ่านฟุตบอลโลกเพราะการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยังบ่จบการนาโชกล่าวผมคุยกับโค้ชเยอะมากและผมขอเขาว่าได้โปรดปล่อยผมไปที่นั่นแต่เขาบอกผมว่าเขาเฮ็ดบ่ได้ผมติดตามการแข่งขันผ่านทางทีวีเล่าก็ว่าผมอยู่ที่นั่นด้วยอย่างไรก็ตามการนาโชมีชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ที่จะลงเล่นเกมกระชับมิตรเจอกับออสเตรเลียและอินโดนีเซียในเดือนนี้โดยเจ้าโตกล่าวว่าตอนที่ผมอยู่ที่นี่และเขาบอกว่าจะให้โอกาสผมลงเล่นโค้ชถามว่าผมประมาหรือบ่ผมบอกว่าบ่บ่ประมาเลยซึ่งเขาบอกผมว่าเขาจะพยายามให้โอกาสผมได้ลงเล่นเขาขอให้ผมเป็นตัวเองผมยังเด็กและผมเริ่มต้นกับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและตอนนี้ก็อยู่ในทีมชุดใหญ่ของอาร์เจนตินาทุกครั้งที่ต้องลงเล่นผมจะพยายามเป็นโตของตัวเองนะครับผมจวดไปเลยน้องน้องไส้เบาแท็กจวดไปเลยครับผมอนาคตของเฮาช่างสดใสเหลือเกินทั้งทีมเฮาและทีมชาติอาร์เจนน้องพี่น้องว่าบ่ สื่อกาตากับล่ำแจ้งทันชีกยังบ่ได้หุบผีอันวาทานสื่อกาตารายงานข่าวรอบใหม่ชีคยาซิมบินฮามัดอาลธานียังบ่ได้เทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่เป็นข่าวใหญ่ออกมาก่อนหน้านี้อันวาทานเคยรายงานข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์นำโดยชีคยาซิมบินฮามัดอาลธานีสามารถเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากตระกูลเกเซอร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วภายหลังที่มีข่าวนี้ออกมาราคาหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพุ่งขึ้น สิบหกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ และสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกที่เฝ้ารอคอยการเปลี่ยนมือของเจ้าของทีมมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตาม อันวาทานออกมาชี้แจงรอบใหม่ในวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนว่าการเทคโอเวอร์ยังบ่ลุล่วงและยอมรับว่าการรายงานข่าวมีการคลาดเคลื่อนตามสื่อต่างชาตินะครับเนาะบ่าวแท้ขอย้ำเนาะครับเนาะการรายงานข่าวมีความคลาดเคลื่อนตามสื่อต่างชาติฟาเฮดอันเอมาดีบรรณาธิการของสื่อดังกล่าวระบุผ่านทวิตเตอร์ว่า รายงานเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เฮาได้เผยแพร่ไปเมื่อวานนี้เป็นการอ้างอิงตามสื่อระดับนานาชาติทั้งหลายที่ได้เผยแพร่อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วด้วยเหตุนี้เหตุให้เซอร์จิมแรดคลิฟอีกหนึ่งนักธุรกิจยังมีโอกาสในการเทคโอเวอร์สโมสรปีศาจแดง และกำลังรอคำตอบหลังจากยื่นข้อเสนอไปแล้วถึงห้ารอบเช่นเดียวกับกลุ่มทุนจากกาตาร์ว้ายเมื่อวานบ่าวแท็กก็โคตรดีใจเลยพี่น้องเอ้ยเราว่าสิจบแล้วข่าวเบื้องลึกเบื้องหลังก็ว่าจบแน่นอนแต่จังสี่ที่ล่ะครับสุดท้ายกะคำว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังบ่มีจริงเนาะครับเนาะ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าลึกๆแล้วบ่าวแท็กคิดว่าบ่น่าเกินสัปดาห์นี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดกับข่าวนี้บ่าวแท็กคาดหวังว่าต้องจบให้ได้ครับเพื่อเฮาสิได้มีเงินมหาศาลมาเฮ็ดให้สโมสรฮักของเฮายิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ข่าวก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะสุดท้ายนี่ก็คือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแท็กแน่นะครับเนาะพี่น้องรบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามบ่าวแท็กนำเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวแท็กไปละครับสวัสดีครับ กุ๊กกุ๊ก